เคยคิดกันไหมครับว่าของที่คนอื่นเขาทิ้งกันแล้วเนี่ย เราจะเอามันมาทำให้มีค่าขึ้นมาใหม่ได้ยังไง วันนี้ล่ะครับ เราจะไปดูวิธีสุดเจ๋ง ในการเปลี่ยนเศษเหล็กธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นบทเรียนที่ทั้งสร้างสรรค์และล้ำสมัยสุดๆ เลยครับ ทีนี้คำถามที่มันใหญ่มากๆเลยก็คือ แล้วเราจะสอนอนาคตกันยังไงดีล่ะครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนไปเร็วขนาดนี้ เราจะเตรียมคนรุ่นใหม่ให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ยังไง ต้องสอนทักษะแบบไหนให้พวกเขากันแน่ เชื่อไหมครับว่าคำตอบที่น่าสนใจมากๆ เนี่ยมาจากหลักสูตรอาชีวศึกษาในไทยเรานี้เอง ที่ได้สร้างโมเดลการเรียนรู้ที่มองไปข้างหน้า แล้วก็สนุกมากๆด้วยครับ แล้วรู้ไหมครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากอะไร มันเริ่มจากของที่เราอาจจะเห็นกองกองอยู่ข้างทางด้วยซ้ำใช่ครับ ฝาครอบคลัตช์รถยนต์เก่าๆ ฟังดูไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยใช่ไหมครับ แล้วนี่คือสิ่งที่ได้ออกมาครับ นาฬิกา DIY คือมันไม่ได้แค่บอกเวลานะ แต่มันเป็นงานศิลปะเลย แล้วจากไอเศษเหล็กชิ้นนั้นน่ะ มันกลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากครับ แน่นอนครับ ก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย มันไม่ง่ายเลย นักศึกษาต้องผ่านการฝึกฝนทักษะพื้นฐานกันแบบเข้มข้นสุดๆ เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาต้องเรียนรู้อะไรกันบ้าง โห เส้นทางของเขานี่คือครบเครื่องจริง ๆ ครับ เริ่มจากขั้นแรกเลยคือ ต้องรู้จักวัสดุซะก่อน เหมือนเชฟเลยครับ ต้องรู้จักวัตถุดิบของตัวเองก่อน จากนั้นก็มาถึงขั้นที่ 2 คือ ฝึกเทคนิค ช่างฝีมือทั้งงานเชื่อม งานร่างแบบ และสุดท้ายก็คือการลงมือใช้เครื่องมือหนักๆ แล้วครับ เรียกว่าปูพื้นมาแบบแน่นปึกเลย โอเค นอกจาก skill ช่างฝีมือแน่น ๆ แล้วเนี่ย มันยังมีอะไรที่ลึกกว่านั้นอีกนะครับ มีปรัชญาอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหลักสูตรนี้บ้าง หัวใจของมันเลยก็คือ STEAM ครับ ซึ่งมันไม่ใช่การเรียนแบบแยกวิชานะครับ แต่มันคือการเอาทุกอย่างมายำรวมกัน เพื่อทำโปรเจกต์เดียวเลย อย่างเช่น เอาวิทยาศาสตร์ มาทำความเข้าใจคุณสมบัติของเหล็ก เอาเทคโนโลยีอย่าง AI ใช่ครับ AI มาช่วยออกแบบ แล้วก็เอาวิศวกรรม มาดูเรื่องกลไกให้นาฬิกามันเดินได้จริง ๆ เติมศิลปะเข้าไปให้มันสวย แล้วก็แน่นอนต้องมีคณิตศาสตร์ มาช่วยคำนวณทุกอย่างตั้งแต่ขนาดไปจนถึงต้นทุน เห็นไหมครับว่ามันเชื่อมกันหมดเลย แล้วก็มีอีกหลักการหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันถูกเอามาใช้แบบจับต้องได้เลยนะครับ ก็คือการเอาของเหลือใช้อย่างฝาครอบคลัตช์เนี่ยแหละ มาทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด มันคือการสอนให้รู้จักคุณค่าของสิ่งของ สอนให้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่านั่นเอง เอาละครับ พอมีทั้ง skill ที่แน่นปึก มีทั้งแนวคิดที่ล้ำสมัย ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่จะเอามารวมร่างกัน สร้างเป็นผลงานชิ้นเอกขึ้นมา และไอ้ช่วงการออกแบบนี่แหละครับ คือจุดที่มันพีคมาก มันคือจุดที่ความเก๋าของช่างฝีมือแบบดั้งเดิม มาเจอกับความใหม่ของเทคโนโลยียุคนี้เลย และนี่คือส่วนที่ผมว่ามันสุดยอดมากๆ เลยครับ คือนักศึกษาเขาไม่ได้แค่วาดแบบด้วยมืออย่างเดียวนะ แต่เขาเรียนรู้ที่จะคุยกับ AI ครับ เพื่อให้ AI ช่วยออกแบบ เขาต้องฝึกสร้างสิ่งที่เรียกว่า prompts หรือก็คือคำสั่งเนี่ยแหละ ให้มันฉลาดพอที่จะบอก AI ได้ว่าอยากได้อะไร เช่น ให้ AI ช่วยออกแบบหน้าปัดนาฬิกาจากฝาครอบคลัตช์ให้หน่อย เอาสไตล์แบบ cyberpunk นะ แล้ว AI ก็จะสร้างไอเดียมาให้ โอ้โห นี่มันคือทักษะของคนทำงานในยุคนี้จริง ๆ ครับ แล้วพอเราเห็นภาพทั้งหมดแล้ว ไอ้โมเดลการเรียนรู้แบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตบ้าง ลองมามองภาพใหญ่กันหน่อยดีกว่าครับ ถ้าให้ผมสรุปนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เนี่ย ผมว่ามีอยู่ 4 ข้อหลักๆ เลย 1. นี่คือโมเดลใหม่ของการเรียนสายอาชีพ ที่มันเน้นการลงมือทำจริง ๆ ไม่ใช่ท่องจำ 2. คือการเอาทักษะช่างฝีมือเนี่ยมาผสมกับแนวคิดใหม่ๆ อย่าง STEAM 3. คือการสอนให้เห็นคุณค่าของที่คนอื่นมองข้าม และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย คือการเตรียมคนให้พร้อมสำหรับอนาคตจริง ๆ ด้วยการเอาเทคโนโลยีอย่าง AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเลย สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ถ้าแค่การเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเศษเหล็กชิ้นเดียว มันสามารถสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ สร้างทั้งนาฬิกา สร้างทั้งทักษะแห่งอนาคต แล้วลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเรากล้าที่จะคิดใหม่ทำใหม่กับระบบการศึกษาทั้งระบบเลยเนี่ย มันจะมีศักยภาพอะไรอีกบ้างที่รอให้เราไปปลดล็อกอยู่